ถ่ายคลิปประจานมันไป วันนี้พวกเรามาต่อเพลงที่แบบเร็วมากใช่ไหมเสียปั๊ม
เจ้าเจ้า
ไม่เคยต่อเพลงอะไรเร็วขนาดนี้มาก่อน ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบนาทีตอนนี้เครื่องเป่าเครื่องเป่าก็ได้ อย่ามาเล่นบอกให้ซ้อมอย่าอย่า
โอ้จำได้จำได้โอ้ยจำได้จำได้โอ้
หุบปากถ้าถ้าไม่เถียงนี่ได้แล้วป่านนี้
มาตีไม่เถียงเรา
โอ้เออเราใช้เวลาเร็วมากเครื่องเป่าก็พอได้แล้วเครื่องเป่าเหลือแม่นอย่างเดียวแม่นจังหวะนะเครื่องเป่าทีมทีมเครื่องเป่าเขาแน่นปึ๊ก
เก่ง
เออแอคหน่อยแอคหน่อย เฮ้ยเก่งเก่งเรื่องดนตรีก็เก่ง เรื่องดนตรีก็เก่งเออ อ่าส่วนกีตาร์เบสก็สบายๆนะครับ วันนี้ทีมที่เป็นภาระของพวกเราคือใคร
ขี้
โอ้โห เออบอกเครื่องดนตรีแต่อย่าไปบอกชื่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดราม่าเอ้ยไปว่าเด็กแบบนี้เด็กไม่มีกำลังใจซ้อมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาด่าบอกชื่อเครื่องดนตรีได้ว่าไอ้ไอ้เครื่องนั้นอ่ะมันเล่นอะไร
ว่าสองตัว
คีย์บอร์ด
ว่าไปว่าไปมันก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้าน
เหรอมันจะเถียงเถียงกับเถียงครูอย่างเดียว
ไม่จำ
หุบปากหุบปากหุบปากครับ ตอนนี้พวกเราหยุดเพื่อให้เองซ้อม
เขายังไม่ได้
หุบปากครับ
ยังไม่เอ่ย
ดูดูมันดูมันดูมันพูดทีก็หันมาเถียงที เออแล้วเมื่อไหร่พวกเราจะได้
ร้อนตัวร้อนตัว
เป็นเด็กไม่
นินทานินทานินทา
ไง คือคือจริงๆลายไม่เยอะหรอกอ่ะเดี๋ยวพามาดูพามาดูลายคีย์บอร์ด ลายคีย์บอร์ดมีเท่านี้ มีเท่านี้ แต่ก็ยังจำไม่ได้เล่นไม่ได้จำส่วนไม่ได้
ไม่ใช่มัน
และตอนนี้หยุดเพื่อให้คีย์บอร์ด พวกเราต้องหยุดเพื่อให้เนี่ยเนี่ยมันจะเลิกแล้วต้องให้
มันหลง
หยุดเพื่อให้คีย์บอร์ดซ้อมนะคีย์บอร์ดก็ไม่ซ้อมหันมาเถียงอย่างเดียว เถียงช็อตช็อตช็อตเถียงคำไม่ตกฟาก เออ
มันหลง
ดูคนไม่เถียงนี่เล่นได้ไหม
ได้ ได้
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูน้ำหน้า
ครูในใจ
เดี๋ยวดูน้ำหน้า เออ เออแยมทำอะไร
แยมกินเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคดีอยู่นะทอมโบนนะ
แมงสาบกิน
เมื่อเมื่อตอนงานวันเด็กไอ้พวกนี้ทำทอมโบนตกเวทีนะทุกคน โอ้โหอีกแล้ว อะไรนะ ใครทำตก เฮ้ยทั้งทีมทั้งทีมรับผิดชอบร่วมกัน
ทีมแบบไหนวะ
เออ
ทั้งทีมนี้ทั้งทีมนู้นใช่ไหม
ทั้งวง
เฮ้ย
บอกให้ซ้อมอย่าไม่ได้คุยด้วย
แต่หนูคุยด้วย
จะโผล่หน้ามาอย่างเดียวโผล่หน้าโดยที่ไม่ได้รับเชิญ
ไปหาดีมทำไม
แถวบ้านเราเรียกอะไรนะโผล่หน้ามาโดยที่ไม่ได้รับเชิญ
เสนอเสนอ อีมองบน
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวหาว่าครูสอนในเรื่องไม่ดีอีก
มองบนมองบนที่ตั้งเยอะตั้งเยอะมันหยบไปทำไม
พี present face present face
ทำไมมีปัญหาไหม
ดูมัน เขาจะถ่ายคลิปกัน
เบียดไปทำไมอ่ะที่ที่ตั้งเยอะ เอาก็จะ
กับซอ
มีปัญหา
โอ้ยจะไปคุยกับมัน
วันนี้วันนี้
คือเขาไม่ได้คุยเงียบเงียบหุบปากเงียบเงียบ เขาจะถ่ายคลิปกันเพื่อให้เองมีเวลาว่างซ้อม เออ โอ้ยเหนื่อยว่ะ เจอคนแบบนี้อยู่ในวงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เถียงมันมันทำหน้าท้องตาม
เอออย่าไปคุยกับมันเราเราคุยพวกโลกอะไรก่อนวันนี้เป็นไงมันเพลงเพลงนี้เพลงชื่อเพลงอะไรนะ
ขอให้
เฮ้ยไม่เอาเพลงผวนกลับผวนกลับเพลงขวยอะไร
โอ้ยหวยให้รอ
ขวยให้รอ เพลงเพลงนี้ลิขสิทธิ์แรงค่ายจีเพลงนี้ค่ายจีบอกเลยลิขสิทธิ์โคตรแรง แม้กระทั่งพูดชื่อเพลงยังติดลิขสิทธิ์เลย
เพลงนี้คือเพลงขวยให้รอ ขวยให้รอ
<laughs> กวยให้รอแต่แต่จริงๆจริงๆเราเล่นแตรวงมาแล้วเพลงนี้เด็กๆก็เลยคุ้นคีย์เดียวกันด้วยมั้งเนี่ย น่าจะคีย์เดียวกัน
ทีเดียวกัน
แต่ว่าแต่ว่าของของไอ้นี่จะเป็น ในในวงคอมโบนี่เป็นลายประสานครูเขียนให้เป็นลายประสานอันนี้ก็
ไม่เป็นภาษา
อันนี้น่าจะตรงมีลายตรงมั้งมีไหมไม่มีเลย
ไม่มีเลย
น่าสงสาร อะไรนะ
ไม่มีภาษาลายเดียว
เลย ไม่ใช่นั่นแหละลายอ๋ออันนี้อันนี้ลายหนึ่งอันนี้ลายหนึ่ง อะไรครับอะไรครับ ทำไมครับ ส่วนลายของเทนเนอร์เนี่ยเราใช้สองลายนะครับวันนี้ก็ต่อแบบสบายๆให้เครื่องหนึ่ง part หนึ่งเป็นลายประสาน part หนึ่งเป็นลายหลักไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวพาไปดูทีมกลอง ทีมกลองมีกี่คนตอนนี้ มีสองคน เพื่อนเพื่อนรักเองไปไหนเพื่อนรัก เฮ้ยไม่ได้ต้องเป็นเพื่อนกันตลอดไป เพื่อนกันไม่มีวันตาย <laughs>
เขา
เออเขาเขาไม่สบายเขาป่วย เขาป่วย ป่วยป่วยการเมืองนี่
ไม่ใช่เขาไม่ได้เปิดกันมา
ไปไปสืบทราบมาแล้วไปสืบทราบมาแล้วว่าดอมดอมชอบป่วยการเมืองนะอ่าไม่เป็นไรนะเอาคนที่พร้อมแล้วกันนะครับอะไรอะไรปั๊ม
มันจะเปิดหน้า จะเปิดหน้าน้องน้องบอกเปิดได้ด้วยน้องอันนี้จะเปิดหน้าน้อง
เดี๋ยวจะให้เอมมี่ร้องเอมมี่ร้องเวอร์ชันเวอร์ชันนั้นน่ะ <laughs> จริงๆเพลงนี้คุณหมูทำมาให้ให้คุณหมูร้องนะครับคุณหมูทำมาร้องนี่เวอร์ชันก๊อตจักรพันธ์ คุณหมูทำมาร้องเองแล้วก็ มันจะมีเสียงประสานของผู้หญิงไม่ใช่เสียงประสานหรอกเขาเรียกร้องคู่ ร้องคู่เป็น unison ไปเลยอ่าร้องเลยร้องคีย์เดียวกันไปเลย นะแต่ว่าทีนี้ผู้หญิงเขาร้องไม่ไหวเพราะว่าคีย์มันสูงมากใช่ไหม คีย์มันสูงมากก็เลยให้เอมมี่ทดคีย์ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันเอมมี่ทดคีย์แล้วมันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ
เปรียบ
เออท่านที่ต้องการฟังเวอร์ชันแบบเพราะๆนี่อดเลยวันนี้อดเลย เออลิขสิทธิ์มันแรงนะครับถ่ายคลิปไปเดี๋ยวช่องติดแดงอีกเดี๋ยวมีปัญหาอีกนะครับอ่าเพราะนั้นหาความไพเราะไม่ได้แน่นอนจากช่องเราอ่าพร้อมเข้าที่เข้าที่มามามา หนูคิดว่าหนูจะเล่นได้ไหมลูก
ได้
ได้ค่ะที่เป็นนางเอก
เออได้ค่ะได้ค่ะได้
เออมาได้ตบตบเด้อตบเด้อ อย่าอย่าไปพูดหยาบคายแบบไอ้คนคนนู้น เราเราจะไม่ไปแนวนั้นลูก
ยังไม่เห็นเบื้องหลังของนางเอกเลยนะ
เบื้องหลังเขาก็ดี เขาไม่มีหรอกหน้าไหว้หลังหลอกอ่ะครูหันหลังให้ปุ๊บทำเป็น กระเลาะกระและ
ใช่มันคือได้ไหมแล้วอ่ะ
อ้าวลืมโอ้ยลืม present กีตาร์ลืม present ของกีตาร์เบสสบาย <laughs> สามคอร์ด เป็นเพลงสามคอร์ดนะครับ เอ่อนี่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  มี G A minor แล้วก็ G A minor แล้วก็ E minor ปกติก็เป็น G กับ A minor นะครับ มี E minor อยู่ไหนมา E minor โผล่มาหน่อยนึง <laughs> เพลงสามคอร์ด ง่าย อ้าว ไปไปไปเล่นโชว์ เอฟ ซี เขาหน่อย ให้เขาได้ชื่นใจ ฝากไว้ด้วยนะครับผ้าป่าโรงเรียนครับผมนะสนับสนุนสร้างสมทบทุนสร้าง
หนูให้ร้อยหนึ่ง
อาคาร
ให้ร้อยหนึ่ง
ร้อยเดียว
หนูใส่ห้าบาทร้อยเดียว
มาอาศัยโรงเรียนเขาอยู่ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย ย้ายมาตั้งแต่ปไหน
พอดี
ย้ายมาตั้งแต่ปหนึ่งมาอาศัยอยู่โรงเรียนห้าปีแล้วให้มาร้อยเดียว
เฮ้ยใส่ร้อยหนึ่งอ่ะ
โอ้โห โคตรแย่
ซื้อปิเปอร์ได้ตั้งหลายอัน
บอกเขาไปว่าเราให้เท่าไหร่
ยังไม่ใส่ ยังไม่ได้ใส่เลยหนูกำลังคิดอยู่หนูกำลังคิดอยู่
ไม่ได้ใส่ โอ้โห เงินที่เราไปออกงานแตรวงมาได้ เราใส่ให้หมด ทุกบาททุกสตางค์อ่ะไปไปไปเอ็มเอมี่ทดคีย์เอานะลูกเอาเพิ่ม จังหวะบ้า อันนี้ยังซ้อมได้ไม่เต็มที่นะ เมื่อกี้หยุดแค่คีย์บอร์ดเขาซ้อมเฉยๆครับ เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ขอโทษไม่เห็น
ไม่ต้องขอโทษไม่เคยให้อภัยไม่เคยคิดจะให้อภัย คนแบบนี้ เออ รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานน้องวันนี้ ขอให้รวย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  ไอ้สองคนนี้กลัวเลยเจอคีย์นี้เข้าไปร้อนเลย สุกาเซเปเปแต่ขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พร <laughs> คิดนี่ไง <laughs> ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนเจอคีย์นี้เข้าไป <laughs> เฮ้ย มั่ว งานบุญครับสิหนึ่งสองสามงานบุญไม่มีใดให้แต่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 พรให้สวยๆแต่แต่ใครมีลูกหญิงลูก ชายแต่แต่แต่ นอนซ้อนง่ายอีกด้วยแต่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 เต็มห้องเต็มหม้อแต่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 พอก็ให้ท่านถูกหวยนะ พอตรงนี้ก็มีขยี้นะ มีลูกขยี้เหมือนกันขอให้ท่านถูกหวยแต่ เอาไปงานบุญหนึ่งสองสามงานบุญนะไม่มีใดให้แต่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  พรให้สวยๆแต่แต่ให้มี แต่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  สอนง่ายอีกด้วยแต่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 เต็มห้องเต็มหอแต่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 ขอขอให้ท่านถูกขยี้แต่แต่ไปแต่ แต่แต่ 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 แต่แต่แต่ แต่แต่แต่อันนี้จะอันนี้จะมาพอดีพวกเองก็รับ แต่แต่แต่ แต่แต่แต่ ทำขอให้รวยขอให้รวย